ท่านองค์สี่ นะคะท่านผู้การสภาความสิงหาคม พร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการจากสถาบันการอาชีวศึกษา ท่านองค์สี่ อาจารย์กิติพงษ์กันนามค่ะ แล้วก็น้องๆจากทีมแกะสลักหิมะนานาชาตินะคะ เทียวไดมอนด์หนูทีมินนี่นะคะ คุณครูสุรชาติพรศักดิ์คุณครูพิสิทธิ์อู่สิริกุลพานิช นะคะ เกียรติยศจารึกไว้สุดยอดความใจ สุดยอดความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ คนเก่งของ
ท่านผู้บริหารสถาบัน ท่าน แสดงความยินดีในวันนี้นะครับและคุณครูบุคลากรเสียงให้กับ ประเทศไทยนะครับเป็นเรื่องของโฟมใช้โฟมมาแกะนะครับแต่ วิทยาสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีคำถามคุณครูที่นำไปก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะ
ผู้บริหาร ทุกท่านนะ คุณความดีของ วิทยาลัย
นะครับ เราไม่มีหิมะเลยนะครับก็ ทุกระดับนะครับเดี๋ยวว่าแต่ที่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับ
ไม่ว่าจะกี่รุ่นก็กี่รุ่น ซึ่งอาจารย์ทุกท่าน
ผู้ แผนกวิชาเรียนได้นะครับ
ผมเป็นตัวแทนของบริษัทครับที่ น้องๆลูกหลาน
สามปีห้าปีก็ปวชสองนะครับเพิ่งทราบว่าปวชสอง
อาจารย์ก็บอกว่าเล็กพริกขี้หนูครับผอจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ให้ความรักให้ความเมต
ขอแสดงความยินดีกับ ใจให้กับประเทศไทย ในการ
ทีมมีทั้งอวบทั้งสูงเหมือนเหมือนนาง
ปีถัดๆไปก็ มีจิตใจที่ชอบศิลปะนะครับแสดงออกมา
เราเราก็สบายใจว่า อ่า ไดมอนด์แล้วก็น้องทิว อ่าหนึ่งหน้าตาหน้าทำงานเสร็จแล้ว อ่าสระบุรี
ประเทศจีนมาได้ค่ะ เชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ไร จงภูมิใจในฝีมือชนคนอาชีวะทำไปด้วยมือของเรา แม้มันจะเหนื่อยเพียงใด ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจสักวันมันต้องเป็นของเราอย่าไปกลัวปัญหา ที่เข้ามา ถ้าเราเข้มแข็งพอ จงเดินต่อไปให้ถึงปลายทางที่เฝ้ารอ